สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่อง MilkTea นะคะ วันนี้ MilkTea จะพาคุณพี่มาเล่นอยู่ใน UFASLOT นะคะคุณพี่ วันนี้เราจะไปค่าย UFASLOT นะจ๊ะ ค่าย UFASLOT นะคะ ก็จะมีเกมใหม่ตามนี้เลยนะคะ ก็คือเหมือนเกมใหม่เกมมาแรงนะคะ แต่วันนี้น้องจะพามาเล่นที่มาจองสามนะคะ อยากรู้ว่าเออมันจะแตกจริงไหมนะคะ ก็อยากลองเหมือนกันนะคะ ก็เลยมานะจ๊ะ เออ วันนี้เราไปเรามีเครดิตมาที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมเลย แล้วเราไปที่เบส สามสิบ บาทพอจ้า ลองดูนะคะว่าจะแตกจริงหรือเปล่านะคะทุกคน โอ้โห รับไปก่อนนะคะ สี่สิบ บาทนะคะ รับไปอีก สิบ บาทจ้า รับไปอีก สิบเอ็ด บาทนะคะ เออ หรือมันแตกจริงวะแก หรือยังไง อาจจะเป็นแค่แรกๆนะคะ โอ้โห หลังๆก็ว่างเปล่า รับไป สามสิบสอง บาทจ้า ยังไงต่อ ยังไงต่อ มันจะแตกดีแบบที่เขาลงรีวิวไหมนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะทุกคน ก็เลยลองมาตำดูนะจ๊ะ ลองมาเล่นตามนะคะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นที่ดวงคนด้วยเหมือนกันนะคะทุกคน โอ้โห รับไปอีก ยี่สิบสาม บาทจ้า ก็ยังนิ่งอยู่นะคะ ยอดก็ยังนิ่งอยู่นะคะ ยอดก็ยังลดเหลือเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้โห ยอดหดมากแม่ รับอีก เจ็ดสิบเจ็ด บาทจ้า รับอีก เก้าสิบแปด บาทแล้วนะคะ โอ้โห ตอนนี้ก็รับไปเลย สามสิบเก้า บาทนะคะทุกคน เออ เอาโห ยอดลดลงไปอีกแล้วนะคะ รับไปก่อน ห้า บาทนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆเลย เออ มาจองสามจะทำให้เสียชื่อหรือเปล่า ยังไงเนี่ยมาจอง โอ้โห รับไปแค่ รับไป สองร้อยสิบสาม บาท โอ้โห สองร้อยยี่สิบ ไปเลยจ้า เออ ยังไงต่อมาจอง อันนี้เป็นค่าย UFASLOT นะคะ ก็อยู่ในค่าย UFASLOT นะจ๊ะทุกคน เป็นเกมมาจองสามนะคะ เกมนี้นะคะ เกมใหม่มาแรงนะคะ เห็นเขารีวิวกันว่าแตกดีมากแม่ เออ ก็เลยมาลองตำดูนะคะทุกคน เปลี่ยนค่ายบ้างอะไรบ้างนะคะ เผื่อโชคมันจะปังนะคะ รับไปก่อนค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาท โอ้โห รับอีกสิบเจ็ดบาทนะคะ รับอีกเจ็ดสิบหกบาทค่ะ รางวัลน้อยนิดมาก คือรางวัลแบบร่อยหล่อและน้อยนิดมากทุกคน รับอีกสิบเก้าบาทนะคะ โอ้โห รับไม่พักเลย รับทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จนยอดจะหมดแล้วนะคะ หรือมันจะไม่แตกแบบที่เขาลงอะแก เออ กระตุ้นรีสปินนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ได้อีกเจ็ดบาทนะคะ หมดกำลังใจมากลูก หมดกำลังใจจะเล่นต่อ เล่นให้มันหมดหมดไปนะคะ ตอนนี้คือแบบ โอ้โห คือรางวัลมันไม่แตกแล้วมันก็ไม่โดนเลยอะ มันก็เลยจิตใจแบบไม่มีจิตใจจะเล่นแล้วนะคะ ทุกคน มันไม่มันเลยอะ สงสัยต้องกลับไปเล่น เอฟ ซี ของเราเหมือนเดิมนะคะ โอ้ย มาแล้วนะคะ บ่นปุ๊บมาปั๊บ free spin มาเลยนะคะทุกคน เออ รับไปก่อน เจ็ดสิบบาท อ่ะ ยังไง ยังไง รับอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ free spin ยังเหลืออีก สิบเอ็ด free spin เลยนะจ๊ะ โอ้โห รับไป สามร้อยสามสิบสี่ บาท ไปต่อ ไปต่อ เออ ยังไงต่อ ยังไงต่อ ยาวไป ยาวไป รับอีก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท โอ้โห โอ้โห เจ้ามังกรมาแล้วนะคะ เจ้ามังกรทำพิษนะคะ ก็เลยรับรางวัลไปเลยนะคะ รับรางวัลไปเลย เงินรางวัลของเรานะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม บาท แล้วก็หมุนไปกันต่อนะคะ ตอนนี้หมุนฟรีเหลืออีก หก เท่านั้นนะคะ ทุกคน โอ้โห รอบนี้จะได้เท่าไหร่คะทุกคน เงินรางวัลรวมเลย รวมไปเลยนะคะ รับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท โอ้โห เหลือหมุนฟรีอีก ห้า ครั้งเท่านั้นเองนะคะทุกคน ก็คือจะหมดหมุนฟรีแล้วนะคะ เหลืออีกแค่ ห้า ครั้งเท่านั้นนะคะ ดูซิว่าหมุนฟรีของมาจองสามในวันนี้นะคะ เราจะรับกันที่กี่บาทนะคะทุกคน ไป โย ไปเลยไปเลย คุณพี่ท่านใดนะคะ สนใจอยากจะเล่นตามน้องนะคะ คือกดกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์มาเลยนะคะ กดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ คุณพี่มันไม่ได้มีแค่เกมเดียวนะคะ มันมีหลายเกมมากค่ะ ก็คือจิ้มลิงก์มาเลยนะคะ รางวัลตอนนี้รับไปก่อน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทจ้า โอ้โห สิบสอง free spin คือรางวัลน้อยมากแม่ รางวัลใหญ่สุดปังนะคะทุกคนปังเมอร์ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท โอ้โห น้อยนิดมากลูก ก็ยังเล่นไม่หยุดนะคะ แทนที่จะหยุดก็ไม่หยุดนะคะ งงมากลูก โอ้โห รางวัลก็น้อยนิดเหลือเกิน ได้แบบโอ้โห รับไปเลยนะคะ คุณพี่ รับรางวัลใหญ่เลยนะคะ รางวัลใหญ่ สี่ร้อยหกสิบ บาท สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทจ้า เออ ก็บวกไปแล้วนะคะทุกคน ขอบวกอีกสักนิดแล้วจะไปแล้วนะคะ ขอบวกอีกสักนิดนะคะทุกคน ถ้าไม่บวกก็จะไปเลยนะคะ ถ้าไม่บวกแล้วก็จะไปเลย เออ ก็ไม่บวกอ่ะ ไม่บวกก็ไปค่ะ พอแล้วนะคะ ก็คือ สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ บาทแตกน้อยแต่แตกนะคะทุกคน ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะ